สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็ผมนะครับ Sir.Mikey และตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับฮีโร่ตัวใหม่ของ Contra Return นะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่า scar นะครับผม scar เป็นตัวอะไรยังไงนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับผมนะ เป็นหุ่นยนต์นะครับโคตรเท่สำหรับผมนะฮะ กำจัดเป้าหมาย scar นะครับหรือมีชื่อว่า Lord of the Sky นะครับผมนะฮะมีความสามารถในการบินได้นะครับเป็นฮีโร่ตัวแรกที่บินได้ใน Contra นะครับผมนะแล้ว skill เนี่ยจะเป็นการยิงลูกพลังนะเป็นบอลพลังงานนะครับเราไปดูกันก่อนนะครับผมจะเป็นการยิงบอลพลังงานนะครับใส่ศัตรูทั้งทั้งหมดห้านัดด้วยกันนะครับโดยที่ถ้าเกิดเราปลด skill แล้วเนี่ยการยิงเนี่ยจะทำให้ล้มด้วยนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นท่ายิงเลเซอร์นะครับแนะนำให้กระโดดนะครับกระโดดแล้วใช้นะครับหรือว่าลอยตัวแล้วใช้นะครับอย่าใช้ตอนอยู่กับพื้นนะครับเน่ามากนะครับผม เพราะว่ามันจะกราดจากพื้นเนี่ยจากด้านล่างนะครับไปไปข้างหน้านะครับเก้าสิบองศาด้านล่างนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะ การปลด skill เนี่ยจะมี skill แรกนะครับคือทำให้บินได้นะครับผมนะฮะ skill ที่สองเนี่ย คือเวลาเราปลดแล้วเนี่ยมันจะทำให้การยิงอ่า auto cannon เนี่ยติดอาการล้มนะครับแต่ว่าศัตรูคนที่โดนเนี่ยจะไม่มีผลซ้ำนะครับผมคือคนคนหนึ่งเนี่ยจะล้มได้แค่ครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับคือยิงห้านัดเนี่ยล้มล้มได้หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผม skill ที่สามนะครับทำให้ laser cannon เนี่ยหรือว่าฟิวเอ่อทำให้ fusion cannon เนี่ย ติดผลนะครับ stun นะครับกับคนที่โดนได้นะครับอันนี้จำเป็นมากแต่ว่าปืนค่อนข้างหายากนะปืนเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ Energy Cannon นะครับเดี๋ยวรอรอรอดูว่ามันจะได้มีตอนไหนอีกนะครับผม Air Anti นะ Anti Air Turret นะครับวันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับอุ้ยข้อความเข้านะครับน่าจะ Arena พอดีนะครับ Anti Air Turret เนี่ยก็ต้องใช้ อันนี้เหมือนกันนะครับเป็นพิศาจปืนหายากอีกแล้วนะครับซึ่งเจ้าปืนเนี้ย จะทำให้เราเนี่ย ได้รับได้รับโล่ป้องกันนะตอนบินอยู่กลางตอนลอยอยู่กลางอากาศนั่นเองนะครับผมนะอันที่สี่นะครับ อันที่ห้าดิ Nuclear Reactor Mod นะครับทำให้ Fusion Cannon เนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มพลังงานสามร้อยแต้มด้วยนะครับเราใช้ปืนกลทองในการปลดล็อกนะครับแล้วก็ปืนอ่าปืนกลสีฟ้าเป็น Gatling สีฟ้านะครับผมนะเราไปดูว่านะครับอ่า Lord of the Sky เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเราไปเล่นด่านภารกิจนะครับ Classic Team กันเลยดีกว่า Classic Team จะเป็น นี่ฮะ ที่ผมใช้นั่นก็จะเป็นอ่า เอ ดับเบิลยู พี ทั่วไปนะครับ เอ ดับเบิลยู ที ทั่วไปไม่ใช่สิ เอ ดับเบิลยู พี นี่ Mountain นะครับ เป็นเลเวลสี่แล้วนะครับสี่ดาวนะครับแล้วก็ Shadow Inferno Cannon ตอนนี้ Shadow Inferno ปลุกพลังนะครับมีขายในช็อปนะครับสามารถจับจ่ายกันได้อันละเก้าร้อยบาทเท่านั้นเอง ไปเราไปสุ่มหาคนกันดีกว่านะครับสำหรับ โหมดนี้นะครับจะได้ดูว่าเล่นยังไงอะไรยังไงซึ่งต้องบอกว่าสติสตังเนี่ยการเล่นตัวละครตัวนี้ที่มีชื่อว่า scar เนี่ยต้องค่อนข้างแบบ มีสตินิดนึงนะครับเพราะว่า คนปกติเนี่ยจะค่อนข้างกดกระโดดรัวๆผมด้วยนะครับรวมผมด้วยผมก็กดกระโดดรัวๆมากนะครับกดกระโดดแบบ จึ๊ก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 คือกดกดรัวๆมากแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับถ้ากดกระโดดสามครั้งเนี่ย มันจะลอย กดครั้งกดครั้งที่สี่เนี่ยมันจะลงพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกดรัวเนี่ยมันก็จะแบบตึ๊กตึ๊กเออตึ๊กตึ๊กตึ๊กเออมันจะอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันจะ ค่อนข้าง ค่อนข้างจังทำให้จังหวะเราผิดเพี้ยนนะครับเราต้องแบบ กดดีๆนะครับผม มาฮะ หรือว่ากดกดกระโดดค้างเลยนะถ้ากดกระโดดค้างเนี่ยจะได้แค่ขั้นเดียวนะกระโดดค้าง ก็ลอยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะลอยได้แค่ขั้นเดียวนะครับซึ่งการลอยเนี่ยจะใช้เกจพลังงานนะครับ ด้านล่างหลอดเลือดของเรานะครับผม หนึ่งสองสามเห็นไหมแปรดนะครับ ยิงไปครับ นั่นแหละฮะชิวๆครับชิวๆปรึ๊ดนะครับซึ่งการลอยเนี่ยเวลายิงเลเซอร์เนี่ยมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้ ถ้าเรากระโดดเนี่ยกระโดดเราใช้เนี่ยเราเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับแต่ถ้าเราลอยตัวเราใช้เนี่ย เราจะสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่า ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยดูแบบพริ้วพริ้วไหวมากขึ้นนะครับหนึ่งสองสามนะครับปรื๊ดนะครับ พริ้วไหวไหมดูพริ้วไหวมากขึ้นนะครับผม เรียบร้อยครับ การเปิดแผ่นป้ายเนี่ยก็แล้วแต่จะเปิดนะครับแต่ว่าผมเพชรหมดว่ะ เอาแค่นี้พอนะครับเบาๆ เปิดแผ่นป้ายนี่สำคัญนะเพราะว่ามันมีปืนกลนะครับปืน ปืนกลระดับ เอส เอส นะครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งก็ สุ่มแปะ สุ่มกับผี ไป ไป ไปครับ ยังไม่ตายกันวะ ไปฮะ การใช้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเคลื่อนที่ไปตรงไหนนะครับไม่ต้องอะไรมากหรอก โอเค ไม่ไม่มีปืนก็นับว่าคุ้มนะครับ แล้วก็การ พี วี พี เนี่ยการ พี วี พี ต้องบอกว่า ปืนที่เข้ากับเจ้าตัวนี้มากที่สุดนะครับสำหรับเจ้า scar เนี่ยผมแนะนำเป็นเอ่อ ปืนเด้งนะครับปืนเด้งปืนลูกชิ้นเด้งนะครับ ซึ่งตอนนี้คนก็ค่อนข้างบ่นกันเกลียวกราวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างโกงขี้โกงมากนะครับซึ่ง scar เนี่ยเขาบินแล้วเขาก็โปรยปืนไอ้กระสุนเด้งเนี่ยลงพื้นได้นะครับมันก็มันกวนตีนมากนะฮะและการลอยเนี่ยทำให้สามารถยิง sniper กลางอากาศได้ด้วยแต่ว่าเวลายิง sniper เนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น sniper เนี่ยแรงจริงแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบ เคลื่อนไหวไม่พลิ้วไหวนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะผมจะเล่น rank ให้ดูสักสองตาแล้วกันนะครับผม ไปฮะตัวละครที่ใช้ก็จะเป็นอ่า scar นะครับดานุชาแล้วก็แลนบีนแลนบีนนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเล่น rank นะครับอยู่อ่ายังอยู่ที่ plat สองอยู่นะครับปกติก็จะไปแถวได diamond นะครับแล้วก็หยุดเล่นนะครับเพราะขี้เกียจนะครับ บนบนนี่มันค่อนข้างหัวร้อนนะครับร้อนแรงพอสมควรนะครับผมไฟลุกเลย นะฮะ มาฮะตัวที่เราจะต้องเจอนะครับเป็นบิลนะครับบิลอ่าบิลกับ เจ้า Scar เนี่ยจะไม่ค่อยถูกกันเท่าเท่าไหร่นะครับเวลาบินเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่า stun เนี่ย มันจะไม่ตกนะครับแต่ถ้าทำไม่ล้มเนี่ยจะร่วงทันทีนะครับผม เปิดฉากมาฮะ บินแล้วแล้วโปรยไปครับโปรยครับ ไม่ต้องสนใจฮะ โปรยครับโปรยครับ โปรยครับผม นั่นนะฮะ เปิดบัตรไปก่อนเลย โปรยไปครับผม เรียบร้อยครับ กูได้เปรียบตรงไหนวะเนี่ยเลือดกูเหลือแค่เนี้ย กูไม่ได้เปรียบเลยนะ วาย ปืนแม่งขี้โกงไอ้สัตว์ ปืนก่อนเลยครับผม วาย ชนะว่ะ นะครับความขี้โกงของ scar กับ ปืนเด้งนะแม่ง เอาจริงๆผมยังรู้สึกว่าผมเล่นแล้ว ถ้าผมโดนเองผมคงหงุดหงิดเหมือนกันนะครับการเล่นไม่มีอะไรมากนะครับพยายามอยู่ให้สูงกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับคือต้องสูงกว่านะครับ เพราะสูงกว่าเนี่ยแล้วก็กราดเลเซอร์ลงไปเนี่ยจะเจ็บมากๆคือเลเซอร์ของเจ้า scar เนี่ยถ้าเกิดเราปลด skill แล้วเนี่ย ถ้าปลด skill ครบแล้วนะบอกตรงเลยว่าแรงกว่า sniper ชาร์จนะครับชาร์จยิงเต็มเต็มเต็มตัว คือ sniper ชาร์จยิงนัดนัดหนึ่งอ่ะยังไม่แรงเท่าเลเซอร์ปาดโดนทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่สูงแล้วเลเซอร์ปาดลงมาลงมาโดนเนี่ยจะค่อนข้างแบบเจ็บหนักมากๆนะครับ ลดน่าจะแบบเกือบเกือบครึ่งหลอดนะฮะก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับค่อนข้างหนักพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะแถมติด stun ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าปลด skill ครบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะการเล่น Scar เนี่ย มาตอนแรกๆเนี่ยก็ ค่อนข้างโดนบ่นเหมือนกันว่ามันไม่ค่อยเก่งมันกากนะครับแต่ว่าผมคิดว่าฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีดีแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันไปนะฮะเพราะฉะนั้น ลองเล่นดูนะครับลองลองเล่นดูมันมีความ มันมีกิมมิคที่แบบ ถ้าเราเล่นแล้วแบบเราเราเจาะลึกตัวละครจนเรารู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะเจ๋งมากนะครับสำหรับผมเนี่ยผมชอบเจ้าตัวนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะได้เจ้า Scar นะครับ Lord of the Sky นั้นก็ไปสุ่มกันได้นะครับ ผมสุ่มไปจบที่ สี่สิบ ครั้งนะครับ ผมได้ตัวมาแล้วนะครับ แต่ผมกดไป หกสิบบอกว่าผมจะเอากล่องนะครับอันนี้นะครับผมนะฮะ ก็นะครับการันตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้งนะครับสำหรับใครที่ดวงซวยนะครับกดไม่ได้เลยนะครับสุ่มไม่ได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้งเนี่ยก็หมดไปประมาณ ห้าพันสี่ร้อย เพชรสำหรับคนที่กด ห้าพันสำหรับกดที่คนในคนที่กดครบ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับผมนะก็จะใช้ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย เพชรนะครับ ก็ให้คิดซะว่า มันขาย Hero S ในราคา ห้าพันสี่ร้อย เพชรนะครับ แต่ว่าใครที่ดวงดีได้ก่อนก็แค่นั้นนะครับผมนะฮะ โอเคนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับ Lord of the Sky นะครับ การเล่นเนี่ยไม่ยากนะครับ พยายามจับจังหวะการกระโดดนะครับ การบินให้ดีนะครับ แล้วก็พยายามอยู่สูงกว่าศัตรูนะครับผมนะฮะ อาศัยช่องนะครับ ช่องทางในการกราดเลเซอร์ให้โดนนะครับ พยายามยิงให้ล้มก่อนแล้วค่อยไปกราดเลเซอร์นะครับ มันจะได้ผลอย่างมากเลยทีเดียวนะ โอเคครับกับผมนะครับ Sir.Mikey ขอลาไปก่อนนะครับผม Contra Return นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ trick ดีๆนะครับ ต่อไปในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้